สวัสดีครับพี่น้อง มาครับ กินข้าวอยู่บ้านนอกครับมื้อนี้ กลับมาบ้านนอก กลับมาแตะมื้อกลางคืนครับ
กลับมาโคราชบ้านเอง
ฮอดตีสี่ครับ ขัวเนื้อครับขัวเนื้อไก่ทอด
ไก่ทอดสูตรดั้งเดิม
ไก่ทอดบ้านๆครับ <coughs> กินยังไง <coughs> โอ้เสียงนะครับ กินข้าวนำกันเด้อ
เมื่อยว่ะ ไม่ได้นอนเลย มีแต่พ่อมันนอนคนเดียว
อืมนี่หอดเจียดอื้อหือ
ไหนว่าจะอ่อม
มันทอดไว้ไก่ทอด <coughs> เจ้าประจำของเมียซื้อตลอดอืมจับเพิ่งเอาเหรอ
อร่อยที่สุดในบ้าน มีเจ้านี้เจ้าเดียวที่ทำอร่อยไก่ทอด อืม
กลับมาโคราชครับ
เนี่ยชอบกินมากไก่ทอด
อืม
แล้วซื้อกินประจำเจ้านี้ อร่อยที่สุดกว่าทุกเจ้าในหมู่บ้าน
นี่ครับขวดเนี่ยมาถึงบ้านก็ขัวเนี่ยใส่ใบกะเพราใหญ่เลยใบยี่หร่าเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลครับไปเยี่ยมลูกสาว ไปเฝ้าเบิดมื้อ
ไปฝากยามเว้นฝากยามคืนให้ยายฝาก
ผลัดกันกับยายเขายายเขาไปเฝ้าไก่ทอดฉ่ำๆ
น้ำจิ้มแซ่บไก่ก็อร่อย น้ำจิ้มก็อร่อย กินแค่นี้ก็พอแล้ว อยู่บ้าน วันก่อนที่น้องจะเข้าโรงพยาบาลน้องกินหมูกระทะใช่ไหม
กินข้าวอยู่บ้านจั่งใดก็แซ่บครับอืมกับข้าวหลายอย่างพร้อม
พี่ช่วยบอกกินข้าวสองคำ
อืม
พรุ่งนี้มีสปอนเซอร์กุ้งแล้ว
เกือบทอด
เงียบดีนะบ้านเรา ใครไม่ว่าใช่ไหม
บรรยากาศยามแลงครับ เงียบดีครับ บ่วุ่นวาย
ธรรมชาติดี
แบบธรรมชาติเลยครับ
ไม่วุ่นวาย กับใครดี พ่อโทรกลับมายัง
หึ
พ่อโทรกลับมายัง
ไม่น่า
แล้วหนูก็ถามเพื่อนหนูไว้
เนื้อขวดนี้
เพื่อนไป
ไปใช่ไหม
อืม
ถ้าไปหนูก็
หอมไหมเนาะ
ถามเพื่อนไว้ น้ำเปล่านะเขาถามเพื่อนว่า ฝากรับเสื้อได้ไหมเดี๋ยวกลับไปอ่ะ เดี๋ยวไปเอา ใครอ่ะ
ปั่น
หรอ แต่ใบเสร็จเนี้ยเดี๋ยวพี่นกส่งรูปไปให้หนูแล้วก็หนูก็ส่งมาให้เพื่อน แล้วก็ให้เขาถามแบบเหมือนให้เพื่อนถามร้านเสื้อว่า เพื่อนผมติดอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่ก็เดี๋ยว เอาโทรศัพท์คุยกับเขาแล้วก็เดี๋ยวพี่นกคุย คุยกับเจ้าของที่ว่าให้ร้านปัก นั่นแหละ คุยยืนยันก็ได้ คุยกับเพื่อนดูนะ ให้เขาส่งมาให้ แต่รอดูก่อน ถ้าพี่สิทธิ์เข้าสายก็อาจจะไปได้นะ
โอ้เผ็ดดีเว้ย ขวดเนี่ย
อืม
ฉันเอาน้ำเปล่ามานำนะ
ในถังนี่ไง
เออเอาในถังก็ได้นะ อืมหาไป
มีซีวิตปะอยู่ในถุงกระสอบ
อืม อืม มีดาบต้นเดียวแต่ว่าใคร
ใช่เหรอเขากินไปแล้ว
แก้วมาดิ
แก้วมานี้กิน
ก็บ่กินให้เบิด
นั่นโอ้
ฝนก็บ่ตก โอ้ย พี่น้องเอ๊ย
ร้อนขนาดไหนอะกวางเข้าห้องไปอ่ะแอร์ยังไม่เย็นเลยอ่ะ
ร้อน ฝนยังบ่ตกจักเที่ยอยู่
มันไม่เย็นอยู่แล้วเพราะอากาศมันร้อน
ใช่อากาศมันร้อนไงแล้วเปิดแอร์ไว้อ่ะเข้าเดินเข้าห้องไปอ่ะ
ไม่ต้องเปิดไว้นานๆเนี่ยเย็น
ไม่เย็นเลยอ่ะ
เปิดนานๆเนี่ยเย็น
อืม อยู่อยู่แล้ว
ขนาดตอนกลางคืนยังร้อน
อืมใช่เพราะว่ามันร้อนมากอะอากาศอ่ะ เปิดแอร์ยังนอนไม่สบายอ่ะ นั่นไงโอ้โหกินแต่ไก่ทอดจ้า สมใจอยากอยู่กรุงเทพไม่มี ไหนชิมเนื้อเลย
เหนียว
อืม เผ็ดอะ
ไม่ผิด
เนื้อนะ
อืม
พี่นกว่าเผ็ด เองก็กินได้อยู่แล้ว
พอดี นั่นแหละ อื้อฮือ โอ้ อิ่มแล้วพี่น้อง ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ